สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ โอ้ยแสงไฟไม่ค่อยสว่างเนาะนะคะ เดี๋ยวต้องเพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แสงอาทิตย์ ในเรื่องอรุณ ดำไปหน่อยนึงเป็นแสงอาทิตย์ ปกติเอาแสงอาทิตย์กันนะคะ นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับท่านที่อยู่ที่ใน YouTube นะคะ K Body and Mind Retreat นะคะ วันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาความเครียดนะคะ ไลฟ์นี้จะมาบอกคุณว่าวิธีการที่จะออกจากความเครียดทำยังไงนะคะ การที่เราเครียดเราเกิดจากอะไร จากความคิด แล้วก็รู้สึกถึงความทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจนะคะ แล้วเสร็จแล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหาคือเราเอาตัวเราไปยึดมัน เรายึดว่าเอ่อความคิดมันเป็นของเรา เรายึดความรู้สึกมันก็เป็นของเรา มันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดมีความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่สบายกาย นั่นก็คือทำให้เราเกิดความทุกข์ นี่คือคนส่วนใหญ่นะคะที่ทำกันแบบนี้ ซึ่งอาจารย์เองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ ก็คืออันนี้ความคิดนี้มันเป็นของฉัน ความรู้สึกนี้มันก็เป็นของฉัน เลยทำให้มีความทุกข์ ตอนนี้นะคะ เข้าใจ เข้าใจถึงการที่เราจะออกจากความทุกข์นะคะ พระพุทธเจ้าท่านสอน นะคะให้เราออกจากความทุกข์นะคะสวัสดีนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาชม สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่าน หรือคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด ฟังไลฟ์นี้ แล้วคุณจะพบว่า คุณจะเจอ ขุมทรัพย์ นะคะ ไม่ใช่ขุมทรัพย์ที่จะทำให้เรามีเงินมีทองนะเงินทองเข้ามา แต่ความสุขในใจเนี่ย เป็นความสุขที่หาค่าไม่ได้ ประเมินไม่ได้ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาซื้อนะคะไม่สามารถที่จะเอาเงินมาแลกเปลี่ยนนะ ดังนั้น ที่เขาบอกว่า คับที่อยู่ได้ แต่คับใจอยู่ยากแสดงว่า จิตหรือใจของเราเนี่ยโอ้โหมันมีพลังมหาศาลนะคะ เอาละณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ทางเชียงใหม่เชียงรายนะคะพะเยาลำปาง ก็มีปัญหา เรื่องของอุทกภัยนะคะแล้วก็ตอนนี้เจอปัญหาเรื่องของ น้ำท่วมนะข้าวของเสียหายทุกอย่าง หลายๆคน แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว สิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องทำก็คือ การที่เราจะต้องยอมรับ ในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันไม่ได้เรื่อง เอ่อมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะคะที่เราจะมาเจอแบบนี้ มันมีเหตุผลที่เราจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้เจอความทุกข์แบบนี้เจอปัญหาแบบนี้เพราะว่า เรานะคะ ต้องเรียนรู้ และมีประสบการณ์นะคะ หลายๆครั้งนะคะเราเจอสถานการณ์ที่เป็นความทุกข์ก็คือเขาจะส่งบทเรียนนะมาให้เราทดสอบเราว่าเฮ้ย เราผ่านไหม ถ้าเรามีความทุกข์เรามีความวิตกกังวลเราอยู่กับความทุกข์แสดงว่า เรายังไม่ผ่าน นะคะ การที่เราทุกข์นะคะ มัน ไม่ได้มีใครหรอกนะ ที่จะมาทำให้เราทุกข์ นะคะ คนที่จะทำให้เราทุกข์ก็คือตัวเรา เพราะว่าความทุกข์ความสุข มันขึ้นอยู่กับใจของเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจของเราเนี่ย เราเรียนรู้เราเข้าใจว่า เออ เราเกิดมาในโลกนี้เนี่ย เราจะต้องเจอทั้งสุขและก็ทุกข์ ไม่มีใครหรอกค่ะที่เราจะอยู่แบบมีความสุขตลอดตั้งแต่เกิดมาจนถึงตาย หน้าที่ของเราจะต้องมาเรียนรู้ทั้งสุขและก็ทุกข์นะคะ ดังนั้นณสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าใครมีความเครียด อันดับแรกก็คือคุณจะต้องยอมรับมันนะ การที่เรายอมรับมันเนี่ย เออ มันไม่ใช่โชคชะตานะ แต่เรามาเพื่อที่จะเรียนรู้และก็มีประสบการณ์ พอเราเรียนรู้และก็มีประสบการณ์ เวลาเราผ่านมันไปแล้วเนี่ย จิตของคุณนะคะ มันจะยกระดับขึ้นนะคะ ทำให้พลังงานของคุณสูงขึ้น สำหรับคนที่ไม่ผ่าน คือจมอยู่กับความทุกข์นะคะ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาจิตใจ แสดงว่าคุณสอบไม่ผ่านนะ นอกจากคุณจะสอบไม่ผ่านแล้วเนี่ย คุณยังจะมีพลังงานลบ และก็ชีวิตของคุณก็จะติดกับดักของความทุกข์นะคะ นี่คือเหตุผลที่อาจารย์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะแค่คนที่โดนน้ำท่วมนะ คนที่ปกติที่ยังไม่เจอสภาวะอุทกภัย สภาวะของเอ่อปัญหา คุณก็มีความเครียด ดังนั้นนะคะ การที่คุณมีความเครียด มันจะทำให้พลังงานของเราเนี่ย มันต่ำลงหรือมัน drop ลง พอเวลาที่มีเรามีพลังงานต่ำนะคะ เราก็จะเจอสถานการณ์ที่แย่ๆ เจอแต่ปัญหา เจอแต่เรื่องที่ทำให้เรามีความทุกข์นะคะ เมื่อคุณตื่นรู้และคุณเข้าใจว่า เราคือพลังงานนะ หน้าที่ของเราก็คือสร้างพลังงานให้สูงขึ้น พลังงานของเรามาจากไหน จากความรู้สึกนะ รู้สึกถึงความ มีอิสรภาพ รู้สึกของการที่เรามีความสุข มีความรื่นเริงสนุกสนาน พลังงานของเรามันก็จะยกขึ้นนะ พอเรามีพลังงานสูงขึ้น แน่นอนนะคะ เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา หลายๆคนถึงแม้ว่า คุณจะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม แต่คุณก็จะโชคดี มีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาสนับสนุน มีคนมาดูแลนะคะ ก็จะทำให้แทนที่เราจะอยู่กับความทุกข์ที่มันหนักนะ และมันเป็นปัญหา เราก็จะคลายลงนะ เอ่อ นี่ค่ะ นี่คือ อยากจะบอกว่าถ้าคุณเข้าใจนะคะ ความเป็นมนุษย์ แล้วคุณจะค้นพบว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ ไม่ได้รอให้คนอื่นมากำหนดโชคชะตาของเรานะ และที่สำคัญนะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เราเกิดมาเพื่อที่จะหนึ่งเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ และที่สำคัญนะคะ เราต้องเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาจิตนะ พัฒนาจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น และสุดท้ายเราก็ไม่ต้องมาเกิด เพราะว่าการเกิดเป็นคนเนี่ย เอ่อ ถ้าจะมองเรื่องมันโชคดีก็โชคดีนะ ตรงที่เราสามารถที่จะพัฒนาจิตของเราให้ก้าวถึงขั้นที่ตรัสรู้หรือตื่นรู้นะคะ แต่สำหรับท่านที่ เอ่อ ยังไม่ตื่นรู้และก็ไม่ตรัสรู้เนี่ย คุณก็จะต้องเกิดมาเพื่อจะมาให้ผ่านบททดสอบนะฮะ ถ้าคุณผ่านบททดสอบแล้วคุณจะไม่ต้องมาเกิดใหม่ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ทราบนะฮะ ก็จะอยู่กับวังวนของความทุกข์นะฮะ พอใจนะ ในสิ่งที่ตนเองมี หรือไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองไม่มี มันก็ทุกข์นะ เวลาพลัดพรากจากของรักก็ทุกข์ นี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ ที่ ยังไม่เข้าใจนะคะ การเป็นที่ มนุษย์ที่สมบูรณ์นะ และที่สำคัญไม่ต้องรอชาติหน้า ว่าเวลาฉันตายไปแล้วเนี่ย ฉันก็จะเกิดเป็นธิดาเทพธิดาเป็นเทพบุตรอยู่บนสวงสวรรค์นะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณตื่นรู้นะชีวิตของคุณมันจะเริ่มเข้าไปอยู่ในสวรรค์เอาในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ ก็ได้มาแบ่งปันในเรื่องของความเครียดและก็วิธีการที่จะ ทำยังไงที่จะลดปัญหาของความเครียดนะคะสำหรับท่านมาที่หลังนะคะก็สามารถชมย้อนหลังนะคะเพราะว่า อาจารย์สอนสมาธิเพื่อการตื่นรู้และก็มีชีวิตที่ดีกว่านะ ตอนนี้อาจารย์สอนให้กับชาวต่างชาติที่วัดศรีสุพรรณนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่า ถ้าเราเข้าใจนะคะในความเป็นมนุษย์และก็ธรรมชาติของมนุษย์นะ อะไรก็ตามที่มันมากระทบกับคุณ คุณจะไม่เครียดหรือ ถ้าเครียดเนี่ยก็จะเครียดน้อย และที่สำคัญ ถ้าคุณเครียดคุณจะผลิต พลังงานต่ำนะพอคุณผลิตพลังงานต่ำแล้วอ่ะ อะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาหาคุณนะ สิ่งนี้นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่า มีคนส่วนน้อยที่เข้าใจ และคนส่วนใหญ่ยังไม่เคยรู้และก็ยังไม่เคยเรียนเพราะว่า โรงเรียนเราไม่มีสอน นะ แม้แต่ในวัดก็ไม่ได้สอนแบบนี้ จะสอนในเรื่องของธรรมะซึ่งมันเข้าใจยาก สำหรับอาจารย์เวลา สอนสมาธินะคะ เราจะสอนง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วก็ปฏิบัติได้ได้เร็วนะ สำหรับ คลิปหน้านะคะอาจารย์ก็จะมาสอน สมาธินะคะที่เวลาเราปฏิบัติยังไงให้มันเข้าถึงได้ง่ายไม่ต้องกดข่มไม่ต้องเหนื่อยกับการทำสมาธินะคะสำหรับวันนี้ อาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อที่จะไปไลฟ์ในช่องของ Facebook นะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ มีภารกิจที่จะช่วยผู้คนในเรื่องของ การ บำบัดทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาทางด้าน จิตใจ หรือทางด้านร่างกายนะคะก็สามารถส่งคำถามหรืออยากจะสอบถามอะไรก็ ส่งคำถามใต้โพสต์และอาจารย์จะมาตอบนะคะอาจารย์สามารถที่จะช่วยได้ทั้งสองเรื่องก็คือเรื่องของจิตใจ แล้วก็ร่างกายอาการที่เราเจ็บป่วยนะคะเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนตื่นรู้ และ มีความสุขนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ